สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คลิปอธิบายการบ้านของคุณ kru nun นะคะ ก็จะมาอธิบายการบ้านทั้งหมด 3 วิชาด้วยกันนะคะวิชาแรกคือวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยเนี่ยให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอภาษาไทยในสระแอะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดนะคะ โดย kru nun ยกตัวอย่างคำที่1นะคะคำที่1อ่านว่าทอแอะแทะใช่ไหมคะพยัญชนะต้นนะคะ ก็จะเป็นทอทหารนะคะ สระก็จะเป็นสระแอะนะคะ ตัวสะกดมีไหมคะ แทะไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้ขีดเลยนะคะ วรรณยุกต์นักเรียนเนี่ยดูจากรูปนะคะ มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็ให้ขีดแดดเลยนะคะคำต่อมา kru nun ขอยกตัวอย่างหน่อยนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่3เนี่ยอ่านว่าคอรอแอะแคระใช่ไหมคะ พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นมีอยู่ 2 ตัวนะคะ คือคอควายและรอเรือนะคะ สระก็เป็นสระแอะนะคะตัวสะกดมีไหมคะ ไม่มีให้ขีดเลยนะคะคำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่มีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ วรรณยุกต์ก็ไม่มีก็ให้ขีดเลยนะคะ kru nun ขอยกตัวอย่างข้อที่ 9 อีกข้อหนึ่งนะคะกรอแอะนอใช่ไหมคะกรอแอะนอแกรนนะคะนักเรียนดูนะคะ พยัญชนะต้นมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน คือกอไก่กับรอเรือนะคะ สระก็เป็นสระแอะนะคะ ตัวสะกดคือตัวอะไรคะนอหนูนะคะ วรรณยุกต์มีไหมคะ ไม่มี ไม่มีก็ขีดเลยนะคะ ให้นักเรียนทำทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำภาษาไทยเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาต่อด้วยวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์เนี่ยก็ง่ายแสนง่ายนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปธงชาติลงไปนะคะ นักเรียนจะสะดวกจดใส่สมุดหรือปริ้นก็ได้นะคะวาดรูปธงชาติลงไป แต่นักเรียนต้องระบายสีให้ถูกด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ไปด้วยนะคะเด็กๆวิชาสุดท้ายคือวิชาการงานอาชีพนะคะ การงานอาชีพเนี่ยมีคลิปวิดีโอของวิชาการงานอาชีพนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอการงานอาชีพเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนนะคะ จดนะคะใบงานใส่สมุดหรือสะดวกปริ้นก็ปริ้นออกมานะคะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกัน นักเรียนก็ตอบคำถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การอธิบายการบ้านของ kru nun ก็เสร็จลงแล้วนะคะ kru nun ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ